สวัสดีค่ะ วันนี้เก่งจะมาสอนวิธีการส่งสินค้ากับ SHOPEE นะคะ หลังจากที่ร้านของเราขายของได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมของที่จะจัดส่งให้ลูกค้าของเรานะคะ วันนี้เก่งจะมาสอนวิธีการจัดส่งสินค้านะคะ หลังจากที่เราขายของใน SHOPEE ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาเตรียมของที่จะจัดส่ง ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็ เปิดโทรศัพท์ของเรานะคะ เพื่อเช็คดูที่แอป SHOPEE ของเรานะคะ ว่าตอนนี้ มีสินค้าที่เราขายได้บ้างหรือยังนะคะ ค่ะ หลังจากกดเข้าไปในแอป SHOPEE นะคะ ไปที่ฉันนะคะ ไปที่ฉันปุ๊บ แล้วก็ไปกดที่ร้านของฉันนะคะ ตรงนี้เพื่อเข้าไปดูว่าวันนี้เราขายของได้แล้วหรือยังนะคะ พอขายของได้แล้วเนี่ยจะขึ้นว่า จัดส่งสินค้านะคะ หลังจากที่ขึ้นจัดส่งสินค้าเนี่ยนะคะ เราก็ทำให้เราทราบได้นะคะว่าวันนี้มีออเดอร์เข้ามากี่ออเดอร์นะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะว่าเราต้องจัดส่งสินค้าสอง ที่เก่งแนะนำให้เข้าเว็บ SHOPEE นะคะ จากคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะสะดวกกว่าที่เรา กดจัดส่งในมือถือนะคะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนกว่านะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราเข้ามาที่เว็บ SHOPEE เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เรา log in SHOPEE แล้วนะคะ เราก็ไปที่ขายด้านบนนี้เลยนะคะ เพื่อเข้าไปที่ร้านค้าของเรานะคะ แล้วก็ไปที่คำสั่งซื้อของฉันนะคะ ตรงนี้กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นเลยนะคะว่า มีสองคำสั่งซื้อนะคะ ค่ะ แล้วก็พอเข้ามา ตรงนี้นะคะว่ากดจัดส่งนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยนะคะนำสินค้าที่เราต้องการจะจัดส่งเนี่ยนะคะ แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องไป กดจัดส่งสินค้านะคะ ตรงนี้เราก็เข้าไปกดที่จัดส่งสินค้าค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีให้เลือกว่า จัดเราจะไป drop off นะคะ หรือว่าให้เจ้าหน้าที่ขนส่งที่เราเลือกนะคะ มา pick up ที่บ้านหรือที่ร้านของเรานะคะ เราลองกดเลือกดูนะคะ พอกดเสร็จปุ๊บนะคะ หน้าจอคอมของเรานะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นหน้ากระดาษที่พิมพ์พิมพ์ใบแปะหน้าพัสดุนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกตรงด้านบนนี้นะคะ ที่เป็นรูปปรินเตอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆต้อง อ่าเสียบปลั๊กปรินเตอร์ แล้วก็เปิดเครื่องปรินเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะได้ขึ้นขึ้นว่าเครื่องปรินเตอร์เนี่ยเชื่อมต่อกับ คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ หลังจากกดเข้าไปปุ๊บนะคะ กดเข้าไปว่าสั่งพิมพ์นะคะ เราก็ต้องไปเลือกเครื่องปรินเตอร์นะคะ สำหรับคนที่ต่อเครื่องปรินเตอร์หลายเครื่องนะคะ แต่ถ้าต่อเครื่องเดียวนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยเป็นชื่อแรกนะคะ ตรงนี้เรากดสั่ง พิมพ์นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เลือกว่าเป็น สีหรือขาวดำนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดพิมพ์เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ใบแปะหน้าพัสดุสินค้าของเราออกมาแล้วนะคะ เราก็นำมาแปะ ด้านบนซองหรือด้านบนกล่องนะคะ แต่เก่งแนะนำนะคะว่าใบแปะหน้าเนี่ยควรใส่ไว้ในซองพลาสติกใสนะคะ เพื่อป้องกันถ้าเกิดโดนน้ำหรือโดนน้ำฝนนะคะ ตรงนี้ข้อมูลมันก็จะจะลบเลือนได้ใช่ไหมคะ เราควรใส่ไปใน ซองพลาสติกใสนะคะ แล้วก็แปะไปหน้าซองหรือกล่องสินค้าของเราอีกทีนึงนะคะ ขั้นเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ